คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันศุกร์ที่ 6 มกราคมนะครับพ.ศ. 2565 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับจะชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในเดือนมกราคมนะครับก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ สองแนวทางผ่านนะครับก็เข้าทั้ง2เลยนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับถ้าตามสถิตินะครับก็ประมาณ3ครั้งนะครับวันที่2ไม่ออกนะครับหยุดชดเชยปีใหม่นะครับมาออกวันอังคารวันอังคารแล้วก็เข้า2 1ตัวเจาะนะครับสำหรับวันพุธแอดคิมให้เด่นอยู่ที่1กับ4นะครับกับเลขรับสายด่วนนะครับ แนวทางข้อสอบ091847นะครับบางที่ก็เอา01เป็นเกณฑ์ล่างนะครับบางที่ก็เอา91นะครับบางที่ก็เอา18สำหรับ47บนด้วยกันนะครับแอดคิมก็ฟันอยู่ที่4นะครับก็มานะครับตัวเจาะด้วยนะครับงวดที่แล้วเด้งๆเลยก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ ครับผมสำหรับวันที่6นะครับก็ FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันของมังกรทองนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิม นะครับกับสูตรตารางวันของมังกรทองนะครับ แอดคิมก็มี3สูตรนะครับในการคำนวณนะครับมีสูตรตารางวันมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวันนะครับ ก็จะมีวันจันทร์นะครับอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์เลขออกวันไหนก็คำนวณวันนั้นนะครับออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์ ออกอังคารก็คำนวณวันอังคารนะครับ เป็นเลขตารางวันนะครับสำหรับงวดที่แล้วเลข4ก็มานะครับเลขหัวแอดคิมจับได้1กับ4สวยเลยทีเดียวนะครับ18ก็มาเลข9ก็มานะครับ0990นะครับมาเกือบทุกตัวนะครับสำหรับวันพุธที่ผ่านมานะครับต่อไปก็จะเป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์ก็จะมีเลข6นะครับเลข3เลข7เลข4เลข1เลข0กับเลข8คือเลขส่วนเกินสามารถประกบคู่ประกบวินได้เหมือนกัน นะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจจับคู่จับวินนะครับแอดก็จะคัดลงแค่6ตัวพอนะครับชุดวินนะครับ มากกว่านั้นไม่ไหวนะครับก็จะมีเลข เลข 1 เลข 7 นะครับเลข 3 เลข 4 แล้วก็เลข 8 นะครับ017 นะครับ348 นะครับสำหรับชุดวินนะครับสำหรับเม็ดเดียวแอดคิมก็เจาะแล้วนะครับ สำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นนะครับ เน้นรูดอยู่ที่1นะครับเด่น1วิ่ง1รูด1นะครับเพื่อความชัวร์สูตรออกมานะครับสูตรบวกออกมาได้1นะครับ1 1ได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับสำหรับสูตรวันนี้ นะครับก็จะได้อยู่ที่1นะครับชอบค่อยตามนะครับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับให้รูด1นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับสำหรับ1แอดก็จะเจาะให้4คู่นะครับเจาะ3ตัวค่อนข้างมันจะ balance นะครับผมมันจะพลาดมากเลย นะครับ เจาะ4ตัวพอดี นะครับเน้นรูดนะครับสายรูดก็รูดนะครับก็อยู่ที่1ก็จะมี01ไปกลับนะครับ0110นะครับก็0330นะครับ03304004นะครับแล้วก็088003ไปเขียน04 2ครั้งแม่เจ้าประคุณดุลช่องนะครับ03นะครับผม0330นะครับตามนี้นะน่านไปแล้วไงนะครับ1ไปเขียน3นะครับเขียนจะแคปผิดนะครับผมก็จะเป็น01นะครับ01อันนี้เป็นรองตัวรองก็ได้กันเนาะเป็นตัวรองไอ้คิมรองไว้นะครับผม1อยู่ตรงนี้นะครับนะครับเขียนใบสคริปต์ผิด นะครับผมเน้นรูดนะครับอันนี้รองเน้นรองนะครับอยู่ที่0นะครับสำหรับตัวเด่นของเราก็อยู่ที่1นะครับก็จะมี10 21 51เขียนสคริปต์ไว้ข้างล่างแล้วไปมองเอา0เป็นข้างบน นะครับก็จะเป็น91นะครับตามนี้นะครับสำหรับเด่นนะครับ1ตัวรองก็คือ0นะครับอย่าลืมตัวรองนะครับบางทีก็มาตัวรองนะครับงวดที่แล้วมาทั้ง2ตัวเลย นะครับสำหรับ0ก็ระวัง01นะครับ0110นะครับ0880นะครับ สำหรับ1ก็1001นะครับ9119อันนี้ลองเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ เลขในรางมี6ตัวนะครับแอดก็จะลองให้ประมาณสัก3เนาะนะครับบางทีก็มาทั้ง3นะครับบางทีก็มา2ตัวงวดที่แล้วมา2ตัวสำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบ1กับ0นะครับอันนี้คือรอง7นะครับ อย่าลืมชุดรองนะครับ7ก็ระวัง0770นะครับ7117 73 37 78 87นะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวลองรูดนะครับผมก็ระวัง07แล้วก็71นะครับอันนี้ก็เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ2งวดเราก็เข้าทั้ง2เลยนะครับไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับสำหรับปีพศ66นั่นแล้วไง66ไปเขียน65ไม่เจ้าประคุณช่อง นะครับสมองยังเบลออยู่ 66นะครับผม6 มกราคม66นะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินเจาะหรือวงกลมไว้ให้ก็สามารถคัดในตารางได้เลยมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสำหรับเลขชุดวินมังกรทองเข้าบ่อยนะครับงวดที่แล้วก็8109งวดที่เอา09นะครับสำหรับนะครับผมสำหรับนะครับเลข4ตัวนะครับก็จะมี01 07นะครับ0107นะครับก็จะเป็น 9,151 นะครับ 9,151 ก็จะเป็น 7,805 780 5นะครับผมตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ3ตัวหรือจะเอา4ตัวนะครับไปจับวินก็ได้นะครับหรือจะเอาไปตัดวินตัดวินตัดวินก็แล้วแต่ความชอบนะครับแอดคิมก็คัดให้ได้มาประมาณนี้นะครับสำหรับเบิ้ลก็ตามตัวอักษรนะครับเบิ้ลนะครับสายเบิ้ล เบิ้ลยังไม่มาเลยนะก็ระวัง11 00 77นะครับ66ก็ต้องกันนะพศยังไม่ออกนะพศ66นะครับก็ตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมโนมนำโชคพารวยบางท่านก็เม็ดเดียวทำไมหลายตัวจังเม็ดเดียวคือ1เลยนะครับตาม1นะครับอันนี้คือรองสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบแอดคิมก็กันไว้ให้นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้า FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปที่แอดมินคิมนำโชคพารวยเสนอนะครับก็กดกระดิ่งไว้นะครับ สำหรับ FC พี่น้องอยากได้สูตรเม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียววิ่งล่างเม็ดเดียววิ่งบนคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับแอดก็จะไปค้นหาสูตรดี FC พี่น้องรับชมครั้งต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ